นะครับ ถ้าซื้อแยกเป็นตัวตัวหนึ่งประมาณหกสิบเก้าบาท แต่ถ้าซื้อเป็นชุดทั้งหมดสี่ตัวนะครับสีเขียวสีม่วงสีทองและสีเงินแบบนี้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเฉลี่ยตกตัวหนึ่งแค่สี่สิบสี่บาทเองครับ สามารถสั่งซื้อได้ในตะกร้าได้เลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใน TikTok ส่งฟรีอีกต่างหากนะครับ งานสวยๆแบบนี้ตะขอเดี่ยวแบบนี้นะงาน UL นะ UL Ultralight นะครับสำหรับสายเหยื่อปลอมไม่ควรพลาดนะครับสั่งเป็นชุดคุ้มกว่านะครับโอเคครับไปแล้วครับ ลาไปแล้วกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับสวัสดีครับ เหยื่อปลั๊ก งาน ultralight สวยไหม ตะขอไม่ใช่สามทางด้วย นะครับ ตะขอเป็นแบบตะขอเดี่ยวอย่างนี้นะงาน ultralight สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ความยาวสี่น่าจะสี่เซนนะแล้วก็น้ำหนัก สามจุดห้ากรัมเบาๆเลยนะ มีลิ้นนะนิดหน่อยไว้ดำน้ำ นะ งานนี่ดูดิจับขึ้นมานี่โอ้โห feeling อารมณ์อย่างกับลูกปลา นะ สีสันนี่ นะ มีเกล็ดมีริ้วมีรอยนะครับ ช่วยให้เวลาสะท้อนกับแสงแดดเวลาอยู่ในน้ำแล้วก็จะทำให้มัน เพิ่มนะ การ มอง มองเห็นของปลา ภายในยังมีลูกปืน นะ เพิ่ม action เพิ่มการสั่นสะเทือนเวลา อยู่ในน้ำนะครับนะ ราคาไม่แพงนะครับนะราคาไม่แพง ตัวหนึ่งหกสิบเก้าบาทครับผม กดสั่งซื้อได้เลยนะครับในตะกร้า ปลั๊ก ระบบ ultralight ไปแล้วครับสวัสดีครับ